สวัสดีค่ะ ยิ้มค่ะ
อ่าเริ่มต้นเหมือนเดิมแล้วนะคะ อาจารย์บอกนะคะนะคะสิบสองเส้นนะคะเหมือนเดิมนะคะสิบสองเส้นนะคะ ให้คล้องมือไว้เหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วนะคะให้เอาเส้นที่เท่าไหร่นะสิบ สิบสองหรือสิบสาม
สอดไปเรื่อย
สิบสองเส้นนะคะตัวเองสิบสองเส้นนะคะ แล้วก็ม้วนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เอาเส้นที่สิบสองนะคะ มัดเงื่อนตายนะคะอ่า เหมือนขึ้นต้นเหมือนเดิมเลยนะคะ ว่าไงคะ
ๆไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเลย
พี่พี่เตี้ยคะสรุปสิบสองเส้นหรือสิบสามเส้นคะพี่ สิบสองแล้วมัดมัดมัดเส้นที่มัดเส้นที่เท่าไหร่คะ พี่เตี้ยคะเส้นที่มัดเส้นที่สิบสองหรือสิบสาม อ่าเส้นที่สิบสองนะคะ อ่า อ่าไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่ซีเรียสแค่เอาออกเส้นหนึ่งไม่ต้องอารมณ์เสียวันนี้เรามีมะยมเปรี้ยวๆนะคะอ่า อย่าเพิ่งเข็ดฟันอย่าเพิ่งเข็ดฟันนะคะอ่า
เออเสร็จแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรนะคะอ่าสิบสองเส้นนะคะ
โอ้โหเก่งมากเลยนะคะ
ก็คือขึ้นเหมือนเมื่อวานเลยนะคะ ขึ้นเหมือนเมื่อวานเลยนะคะ
เด็กๆคะเด็กๆทำด้วยก็ได้จะได้ทำเป็น
อ่า นะคะ
เนี่ยช่วยป้าทำชิ้นหนึ่งเร็วลูก ทำคนละชิ้นลูก ทำตามเร็ว ยืนได้ยืนได้ เด็กๆทำด้วยลูก
อ่ะทีนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวพี่เตี้ยนะคะจะ ไปขึ้นให้กับทุกคนเลยนะคะ มัดรอไว้เฉยๆนะคะสิบสองเส้นนะคะ ค่ะและพี่เตี้ยก็บอกนะคะการทำหกเหลี่ยมเนี่ยก็จะง่ายกว่านะคะ เพียงแต่ขึ้นต้นเท่านั้นเองนะคะ การขึ้นต้นเนี่ยเดี๋ยวพี่เตี้ยจะเดินไปหาทุกคนเลยนะคะนะคะอ่าเดี๋ยว
นี่เสร็จแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ทำสิบสองเส้นแล้วรอพี่เตี้ยนะคะ
นี่สิบสองเส้น
แป๊บหนึ่งนะคะอ่า
เด็กๆทดลองทำด้วยจ้ะ จะได้รู้ ช่วยป้าทำชิ้นหนึ่งเร็ว ดีค่ะ นี่ทำหรือยังจ๊ะโชว์ผลงานหน่อยจ้า สิบสองเส้น เด็กเรา นี่จ้าสวัสดีค่ะ ทำเลยจ้า
อ๋อ อันนี้ทำอ่าพรมค่ะ แล้วก็มีป้าเป็นผู้ช่วยสอนให้
ค่ะ ไหนทำยังไงบ้างคะ
อย่างป้าก็บอกว่าอย่างแรกเออคล้องกันสิบสองเซนนะคะ
ไปบ้านแล้วลูกเหรอ
จ้า
แล้วก็ยังไงต่อคะ
สิบสองเส้นแล้วม้วนม้วนเอามาเอาวางไว้
สมชาย
ม้วนอย่างนี้
สมุดกองทุนอยู่ที่
เส้น
ตรงอาหารน้องอะนะ
ทีละเส้น
เออแล้วรอเขา ทะเลถลายอยู่ประตูรั้วแหละ
อย่างนี้เหรอคะ
เอาสอดนิ้วให้ไหมมันก็เพิ่ม
อย่างนี้นะคะ แล้วก็
แล้วก็ม้วนมัดไป
อ๋อม้วน
ถึงสิบสองเส้นเลย
เดี๋ยวไปหานะจ๊ะ
เราก็ชอบ
เดี๋ยวเรากลับมาเรากลับมา สวัสดีค่ะ เราทำอะไรกันคะวันนี
วัน้นี้เราจะมาทำลายหกเหลี่ยมพรมเช็ดเท้าค่ะอาจารย์
ค่ะ สาธิตให้หน่อยนะคะ ทำยังไงบ้างคะ
เริ่มต้น
อันนี้เราได้อะไรแล้วเอ่ย
อันนี้อันนี้อ่ะอันนี้เริ่มขึ้นค่ะ
เราขึ้นใช่ไหมคะ
จากนับมาสิบสองเส้น
อ่า
แล้วก็เอาเอาสิบเอ็ดเส้นมามามาทบกันคู่
มาทบกันนะคะ
แล้วก็เอาเส้นที่สิบสองมามัด มัดเงื่อนตาย
จ้ะ
แล้วเราก็สอดสองเส้นสอดถักแล้วมันก็จะเป็นลวดลาย
โอเค สวยงามมากค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่เรามาดูผลงานกันจ้า โอ้ อันนี้เล่นสีเล่นสีนะคะ มีสีสองสีด้วย โอเค
จ้า
สวย
ไม่ใช่สีเดียวกัน
นี่สวยงามค่ะ มีเอาสีสลับกัน หรือว่าเป็นลายของสีอยู่แล้ว
ในในเส้นเดียวในเส้นเดียว ในหนึ่งเส้นมันจะมีลายเป็นของมันของเขามาใช่เขาเป็นสองสีแล้ว
อ๋อเป็นสอง เป็นสองสีอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเป็น เนาะ แต่ถ้าเป็นสีขาวมันก็จะมีสีเดียว
ใช่ค่ะ
แบบนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาสีอื่นสลับเป็นลายลายใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรอดูผลงานค่ะ เรามากันต่อนะคะ นี่อันนี้สีฟ้าฟ้าสวยงามมากค่ะ เออ
วันนี้สวยวันนี้สวย
สวยอันนี้ต้องต้องคัดเลือกสีนะคะ นี่
ใช่ใช่กำลังเลือก
ต้องคัดเลือกสีแล้วก็จะได้เป็นสีสวยงามอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาสีอื่นมาผสมเพื่อให้มันเป็นลวดลายใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
เยี่ยมมากเลย
ค่ะสำหรับเส้นที่ยังไม่ได้แยกสีนะคะก็ให้น้องๆช่วยแยกสีได้เลยนะคะ
นี่นะคะอันนี้ของคุณป้าขึ้นเป็นสีขาวก่อน
นะคะวันนี้น้องๆก็มาหลายท่านเลยนะคะมาช่วยเรานะคะ
สวยงามนะจ๊ะสวยงามมากเลยนะจ๊ะ
นะคะแล้วก็มาดูความสูง
แล้วก็คัดสี
แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเป็นสีนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ให้กับผู้สูงอายุในวันนี้ด้วยนะคะ
ค่ะคัดสีค่ะ
อ๋อค่ะ ทำเป็นลายนะจ๊ะโอ้เยี่ยมมากจ้ะ
ทำเป็นลายค่ะ ค่ะ
นี่เลย นี่วิทยากรของเราค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านวิทยาก
สวัสดีค่ะ
รค่ะ วันนี้เราสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
อ่าพรมเช็ดเท้าค่ะ
จ้ะ ทำขึ้นเป็นหกเหลี่ยมใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
ใช่จ้ะ นี่นะคะ วิทยากรท่านกำลังสอนอยู่นะจ๊ะ
เนี่ยนะคะ
นี่เริ่มวิธีการนะคะ เดี๋ยวจันจะถ่ายซูมๆเลย ขั้นแรกก็ทบอย่างนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวซูมเข้าไปหน่อย
สี่
อ่า
ห้า
เอาทีละเส้นมาทบกันสองรอบ
หก
สิบสองเส้นทั้งหมดใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ สิบเอ็ดเส้นนะคะและ
อ่าสิบเอ็ดเส้น แล้วเอาเส้นที่สิบสองสอดเข้าไป
เส้นที่สิบสองร้อย จ้า
ตรงกลางแบบนี้ แล้วมัด ใช่ไหมจ๊ะ
จ้า ใช่ค่ะ มัดเงื่อนตายเลย
ผูกมัดเงื่อนตายเลย นี่มัดเงื่อนตายแบบนี้นะจ๊ะ นี่ทำให้เห็นกันเลย ชัดๆเลย มัดเงื่อนตาย ผูกไปเลยนะคะ ผูกไปให้แน่นๆเลย มันจะได้ไม่หลุดใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห เยี่ยมมาก
แล้วก็ทีนี้เราก็ถักเปียนะ ถักเปียทีละคู่
อ่า จับทีละคู่ แล้วสอดเข้าไป
อืม
จับทีละคู่ แล้วสอดไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะสอดไปเรื่อยๆจ้ะ
ใช่ไหมจ๊ะ สอดคู่ของที่เราเพิ่งจับสอดเข้าไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
งานฝีมือเลยนะคะ นี้เราต้องใส่ใจลงไป
อือฮึ
ฝึกสมา
ความจำ
ฝึกสมาธิด้วยเนาะอู้ดีจังเลยเนาะเรามาสอนให้กับ
<laughs> ใช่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  ถักเปียไปเลยนะคะเนี่ย
คุณป้าคุณน้าผู้สูงอายุ จริงๆวัยรุ่นก็ทำได้ เพราะวัยรุ่นสมัยนี้ใจร้อนใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วัยรุ่นใจร้อนมาฝึกแบบนี้ก็จะใจเย็นลงเนาะ ฝึกงานอาชีพ นี่ถักไปเรื่อยๆแบบนี้ ร้อยไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเห็นลวดลายแล้วก็ความสวยงาม ของลายที่เราจับสอดเข้าไปเป็นวงกลม
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวมันจะจับขึ้นเป็นหกเหลี่ยมใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ นะ สลับ
อ่าพอเสร็จแล้วเอา
สลับสีมา
เอาเส้นที่สิบสาม
ขึ้นเหลี่ยมค่ะ ค่ะ ขึ้นเหลี่ยมเลยค่ะ
อ่าขึ้นเหลี่ยมนะคะ เส้นที่สิบสามสอดเข้าไปแบบนี้ โอ้สวยงามมากนะคะ
นี่
แล้วก็สอดสิบสี่เข้าไป
อ๋อแล้วเอาสีอื่นใส่
แล้วก็ขึ้นเหลี่ยมนะคะนี่วิธีขึ้นเหลี่ยม
ใช่ค่ะขึ้นเหลี่ยมค่ะกำลังขึ้นเหลี่ยมให้เขาอยู่
ขึ้นเหลี่ยมเป็นหกเหลี่ยม
เส้นนี้ก็ต้องเอาสองเส้นเหมือนกันใช่ไหม
ทีละเส้น
ทีละเส้นค่ะ
ใช้ทีละเส้นเลยจ้ะ
เดี๋ยวนะ ขึ้นเหลี่ยมให้ดูหนึ่งคน
ขึ้นเหลี่ยมให้ดูก่อน เราจะเห็นว่าเป็นหกเหลี่ยม
เราไม่มี
ในรอบแรกนะคะของการขึ้นเหลี่ยม
ใช่สิ
เพื่อที่จะให้รอบต่อไปทำได้ง่ายขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ต้องใช้ความชำนาญมากๆเลยนะคะอันนี้คือทำไวมากนะคะ <laughs> เยี่ยมมากเลย
เขาเป็นผู้ชำนาญการจ้ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อขึ้นลายใหม่เลยอะ
ใช่ใช่
นี่
หกเหลี่ยมอะค่ะ
ทำเป็นหกเหลี่ยมนะคะ ระหว่างที่ทำไปขออนุญาตพูดไปด้วยได้ไหมคะ ว่าคุณพี่ชื่ออะไรอยู่ที่ไหน แล้วก็เป็นวิทยากรประจำอยู่ที่ไหนคะ ทำงานประจำอยู่ที่ไหนคะ
ชื่อ ชื่อนาฏดานะคะ
ค่ะ
อยู่ตำบลคลองปูนค่ะ
อ๋อ อุตส่าห์มาถึงนี่เนาะ มาช่วยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่าอยู่ที่ตำบลคลองปูนนี้ทำอาชีพเกี่ยวกับอะไรคะ
อยู่ทำสวนค่ะ
ทำสวน แต่ว่าทำพรมเป็นอาชีพเสริมใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเราก็ลอกไปเลยใช่ไหมสองเส้นสองเส้นลอก
เยี่ยมมากเลย
ใส่เส้นหนึ่งก่อนแล้วก็โหลกลงไปแล้วก็ใส่เส้น
สองเส้นค่ะค่ะค่ะ
รูเดียวกันสองเส้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่นาฏลดาคะ แล้ว อ่า ที่เราทำเนี่ยจ้ะ ต้นทุนแพงไหมคะ อย่างเป็นกลมๆก่อนนะคะ กลมๆเมื่อวานที่เราทำกัน
ทุกผืนนะคะจะเจ็ดขีด
จ้ะ เจ็ดขีดหมดเลย
ต้นทุนแค่ยี่สิบห้าบาทค่ะ
ยี่สิบห้าบาท
ขายผืนละเจ็ดสิบบาทนะคะ
โอ้ เยี่ยมเลย แล้ววัตถุดิบที่เราซื้อมาเนี่ยค่ะ มันเป็นผ้าซื้อจากไหนอะไรยังไงคะ
จากโรงงานที่ลพบุรีค่ะ
ที่ลพบุรีก็คือ
ถ้า
โรงงาน
ผ้าเป็น
หัวโต๊ะนะคะ ตรง
ถุงเท้า
เป็นเศษผ้าที่เขาอ่าตัดเหลือทิ้งใช่ไหมจ๊ะ
นี้นะคะต้องการวิทยากรหนึ่งท่านนะคะน้องจ๋า
หรือว่าเป็น
ไม่ใช่ค่ะ
มาดูตรง
หรือว่าเรา
มันเป็น
นี้หน่อยแล้ว
สั่งมาเลยแบบนี้เลย
นะคะมาดูคุณป้าหน่อย
สั่งมาแบบนี้เลย เพราะว่ามันเป็นเศษที่เหลือจากถุงเท้า
อ๋อ อ๋อค่ะ
โรงงานถุงเท้าอะค่ะ
ค่ะ และอย่างต้นทุนเราสั่งมาเป็นถุงแบบนี้ค่ะ เราทำได้ประมาณกี่ผืนจ๊ะ
ก็ สิบเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ให้ไปเจ็ดโลเนี่ย
จ้ะ
จะได้สิบผืนค่ะ
เจ็ดกิโลจะได้สิบผืนนะคะ เจ็ดกิโลก็คละสีกันไปอยู่ที่ว่าเราจะมาทำตกแต่งเป็นสีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะ
อ้าวเนี่ยเป็นลายแล้วนะ
โอเค ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นี่นะคะสวยมากเลยขึ้นลายนะคะเป็นสีเป็นสีสวยมาก
ขึ้นลายนะเนี่ยแล้วทีนี้ก็เอาขาวใส่นะ ขาวใส่ ค่ะ
แล้วก็สลับ
สลับไป
ลายไปเรื่อย
ค่ะพอขึ้นไปหน่อยแล้วถึงจะเห็นลาย
ๆ สวยมากนะคะ
นะ อีกช่องนะ
ชำนาญมาก แล้วอย่างเจ็ดกิโลถุงหนึ่งที่เราซื้อมานี่ซื้อทีละเยอะๆนี่ตกถุงเท่าไหร่คะ
นะ ถ้าเป็นถ้าเป็นสีพื้นๆอย่างดำอะไรเงี้ยก็จะโลละยี่สิบบาท
จ้ะ โลยี่สิบบาท
แต่ถ้ามีผสมสีเยอะๆฉูดฉาดก็จะสามสิบค่ะ
จ้ะ อ๋อ โอเคค่ะ ต้นทุนยี่สิบสามสิบบาทต่อถุงนะคะ ถุงหนึ่งเจ็ดกิโล
ค่ะ
แล้วก็เราก็ใช้ความประณีตนะคะ ใช้ฝีมือของพี่ๆนะอาป้าๆนะคะ ในการทำมันขึ้นมาเป็นผลิตภัณฑ์พรมเช็ดเท้านะคะ ทำขึ้นมาแล้วเราก็จำหน่ายขายผืนละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ สวยมากเลยนะคะ อันนี้เราทำด้วยความตั้งใจเลยนะคะ ทุกท่านก็กำลังทำอย่างเต็มที่นะคะ เรามาดูกันพี่ท่านต่อไป นี่นะคะ เด็กๆก็กำลังช่วยนะคะ นี่ขึ้นโอ้เสร็จแล้วนะคะ สวยงามค่ะ เยี่ยมมากเลยนะคะ นี่เล่นลายเป็นสีน้ำตาลแล้วก็สีเทานะคะ วินเทจหน่อยนะคะ โอ้สวยมากค่ะ อ่าเรามาดูกันนะคะ ผลงานที่เราจะทำวันนี้ก็คือเป็นแบบนี้นะคะ หกเหลี่ยม เป็นแบบนี้นะคะ สวยงามมากนะคะ นะคะ
กลัวน้ำตาล
นี่นะคะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่เลย โอ้สวยมากนะคะ นี่นะคะทำเป็นลาย น่ารักค่ะ